ไพฑูรย์
ครับ
เชิญกับหมอแจ๊ดเลยครับ
เชิญครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับอืมคุณมีอาการเป็นไงบ้างฮะ
ส่วนใหญ่เวลาผมดูทีวีเนี่ยผมจะชอบปวดหัวนะครับ
ก็ดีแล้ว
มันจะดีได้ไง
ก็คุณบอกคุณชอบปวดหัวคุณชอบอ่ะผมจะไปห้ามอะไรคุณแล้ว คุณจะบ้าหรือเปล่าบ้าบอคอละครังข้างฝาอะไรของคุณเนี่ย เออจริงเลยเออแล้วไงแล้วไงคุณคุณไปทำอะไรมา
แล้วผมก็ไม่เคยแพ้ยาอะไร
อ่าคุณไม่เคยแพ้ยาเหรอ
ครับผมไม่เคยแพ้ยาผมเคยแต่ใช้ยาใช้ยา
ใช้ยาอะไรฮะ
พวกยาสมุนไพรยาสมุนไพร แล้วตกลงคุณหมอจะรักษาผมไหมเนี่ย
เออปัสสาวะที่คุณอ่าไอ้นี่มานะฮะเดี๋ยวผมจะขอเช็คดูก่อนนะว่า ของคุณเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยครับสามคนนี้เขาประจำอยู่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของคุณผู้ชงฮะคนละคนกัน
รู้ได้ไง
อ๋อของผมอันนี้ครับ
อ๋อของคุณน่าจะอันนี้นะฮะคุณไม่ได้มีสารเสพติดอะไรในร่างกายใช่ไหมฮะเกี่ยวข้องนะฮะ
ไม่มีครับไม่มีสารเสพติด
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเลยใช่ไหม
ไม่เคยครับ
สารเสพติดไม่ยุ่งเลย
ไม่ยุ่งครับ
ชัวร์นะฮะ
ชัวร์ครับหมอ
อ่ะฮะ
หมอครับหมอหมอครับ
คุณไม่เกี่ยวแล้วคุณยุ่งเกี่ยวอะไรพวกนี้เลยฮะ
ไม่มีครับหมอสูดหมอสูดหายใจลึกๆหมอครับหมอหมอหมอแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวหมอไปหมอหมอ